สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการ เปลี่ยนภาพหน้าจอตรง DESTOP นี่นะครับพื้นหลังนี่นะครับ ง่ายๆครับคลิกขวาครับ เสร็จแล้วก็คลิก personalize เสร็จแล้วก็ตรงนี้นะครับ เราจะชอบภาพตรงไหนเราก็สามารถคลิกได้เลยนะครับ อันนี้ desktop background ครับ เห็นไหมครับ เราชอบอันไหนก็คลิกได้เลยนะครับอันนี้เป็นภาพนะครับ ลองสักภาพหนึ่งครับเดี๋ยวผมคลิกครับ อ่าแล้วคลิกดูแล้วก็ปิดอันนี้ไปนะครับเห็นไหมครับเปลี่ยนภาพไปแล้วนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็กลับไปใหม่ครับ อ่าเสร็จแล้วก็อ่า จะเอาเอ่อถ้าหากว่าเราเอาตรงนี้นะครับหลายๆหลายแผ่นนะครับสมมติเอานะครับคลิกครับ เห็นไหมครับ หลังจากคลิกแล้วภาพก็จะมาแล้วนะครับแต่เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ดูภาพด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ คลิกเข้ามาในนี้นะครับเสร็จแล้วก็เห็นไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะครับย้อนกลับไปก่อน เสร็จแล้วก็เราก็คลิก desktop background นะครับคือจะทำให้มันเปลี่ยน ไปนาทีละภาพหรือกี่นาทีภาพนึงครับเดี๋ยวนะครับคลิกตรง desktop background ตรงนี้นะครับ คลิกครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมี ให้เปลี่ยนเปลี่ยนภาพทุกๆกี่นาทีนะครับ ลองลองสักหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ save change คลิก save change ด้วยครับ แล้วก็ดูครับ เดี๋ยวภาพก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปครับ จะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ เห็นไหมครับเปลี่ยนแล้วครับ อย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนไปทุกๆหนึ่งนาทีครับไม่ซ้ำซากดีครับ อันนี้ก็ปรับแต่งเอา เอาแล้วกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ Windows Color นะครับ ลองคลิกดูครับ อ่าเห็นไหมครับมันจะมีสี ไอ้นี่ก็คือสี ที่จะมาเป็นพื้นนะครับ พื้นตรงขอบนะครับไอ้นี่เป็นเป็นสีพื้นขอบนะครับ สมมุติเราเนี่ยดั้งเดิมมันจะเป็นสีนี้นะครับเอาสมมุติเราสีแดงนะครับอ่าแล้วก็เอากระดาษขาวๆเนี่ยใส่เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนนะครับ อ่าเอากระดาษสีขาวเนี่ยแหย่เข้าไปก่อนครับคลิกแช่แล้วแหย่เข้าไปครับ แหย่เข้าไปอย่างนี้ครับ ไม่งั้นมันจะผสมสีแล้วมองไม่รู้เรื่องนะครับอ่าเสร็จแล้วลองคลิกสีชมพูครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นขอบสีชมพูนะครับ สีส้มก็สีส้มนะครับอันนี้เราเลือกสีได้นะครับ อ่าแล้วสามารถเพิ่มความแก่อะไรของมันได้นะครับอันนี้นะ เพิ่มความอ่อนแก่ได้ด้วยนะครับ อันนี้แล้วถ้าเราสมมติเราเปลี่ยนสมมติจะเอาสีแดงอ่าแล้วเราก็คลิก Save Change ครับ เท่านี้ขอบก็เป็นสี ขอบก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วภาพก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะนาทีละนาทีละภาพนะที่ผมตั้งไว้ อ่าเสร็จแล้วก็แล้วแต่นะครับก็เข้ามาเล่นได้เลยครับเยอะแยะเลยครับภาพ หรือจะเอาภาพขาวดำนี่ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม เห็นไหมภาพมันก็จะเป็นดำๆอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็หรือเราเราก็เปลี่ยนไอ้ เขาก็จะมีให้เปลี่ยน ให้มีเปลี่ยนแล้วก็มาเล่นเอานะครับเยอะแยะนะครับ เห็นไหมคลิกตรงนี้นะครับเดี๋ยวย้อนให้กลับ คลิกตรง DESTOP Background ตรงนี้นะครับ คลิกครับ สามารถเลือกสีได้ครับว่าจะเอาสีอะไรปึ๊บ ลองดูนะครับนี่ผมเลือกสีเห็นไหมเป็นสีฟ้าแล้วครับที่เราเลือกถ้าเราเลือกสีเทาเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นสีเทาถ้าเลือกสีเอาสีอะไร สีนี้มืดๆหน่อยเห็นไหม พอคลิกแล้วสีมันก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะครับ อันนี้ก็เล่นเอานะครับปรับแต่งเอาเพื่อความสวยงาม นะอย่างนี้ก็มืดๆดีครับไม่แสบตาใช่ไหมครับ เสร็จแล้วถ้าเราเอาก็คลิก Save Change นะครับปุ๊บอย่างนี้มันก็เรียบร้อยแล้วครับ อ่าเป็น Save Change เรียบร้อยแล้วครับ อ่า ทีนี้อ่าผมจะกลับมาอย่างเดิมนะครับ กลับมาอย่างเดิมแล้วก็คลิกเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ มีเยอะแยะ นะครับเราก็มาเล่นเอา ก็ตามที่ผมบอกนี่ครับ อ่า งั้นบทนี้ก็ขอเท่านี้นะครับติดตามบทต่อไปครับสวัสดีครับ